สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้าสู่รายการ Alta ยี่สิบสี่ Channel นะครับ พบกันเป็นประจำอย่างนี้เรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวแว่นตาจักรยาน High Performance นะครับ ยี่ห้อ AVEO นะครับ ซึ่ง Handmade ในอิตาลีเลยนะครับผม ซึ่งก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของ detail นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันนะครับใน channel ของเราด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ AVEO นะครับคือแบรนด์จักรยานที่เชิดชูความแตกต่างของมนุษย์นะครับ เพราะว่าทาง AVEO เนี่ยเข้าใจดีว่าสรีระหน้าตาของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหู เรื่องจมูกนะครับ เรื่องของ shape ของใบหน้านะครับที่ไม่เท่ากันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทาง AVEO นะครับก็เลยออกแบบแว่นตาออกมาที่ทำให้มั่นใจได้ว่าทุกๆคนจะสามารถใส่แว่นตาของเขาได้ AVEO นะครับจึงออกแบบให้สามารถปรับขาแว่นและแป้นจมูกให้เข้ากับหน้าทุกคนได้นะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ AVEO เนี่ยเป็นงาน handmade จากอิตาลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเฟรมของ AVEO IRIDE เนี่ยนะครับชื่อชื่อรุ่น IRIDE เนี่ยนะก็มีให้เลือกด้วยกันมากกว่า สิบ สีนะครับผมอย่างสีที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับก็คือสีที่หนึ่งอย่างนี้นะครับก็คือ Marble Purple นะครับผมก็จะเป็นลักษณะสีกระนะครับมีสีม่วงๆนะครับและอันนี้ก็คือ Fade Navy นะครับสีใสๆออกมาฟ้าๆนะครับดูสวยงามนะครับและอันที่เห็นข้างล่างนี้นะครับก็คือ IRIDE Clear นะครับผมซึ่งมีลักษณะที่โดดเด่นมากๆเลยนะครับผมในเรื่องของ กรอบเลนส์สีใสๆเนี่ยนะครับเป็นลักษณะเด่นของทาง AVEO IRIDE นะครับมาดูในส่วนของเลนส์กันบ้างนะครับสำหรับเลนส์ของ AVEO IRIDE เนี่ยนะครับผมก็จะมีเทคโนโลยีเฉพาะนะครับที่เรียกว่า V ทรี ดี โอ นะครับผมซึ่งเทคโนโลยี V ทรี ดี โอ เนี่ยนะครับจะทำให้เราสามารถมองเห็นภาพได้อย่างคมชัดนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาพแสงเช้านะครับแสงกลางวันหรือแสงตอนเย็นนะครับและในส่วนวัสดุของเฟรมนะครับที่เอามาใช้ทำตัวเฟรมเนี่ยนะครับก็คือทำจากวัสดุที่มีชื่อเรียกว่า TR เก้าสิบ นะครับซึ่งมีคุณสมบัติเด่นๆอยู่ สอง ประการด้วยกันนะครับอย่างที่หนึ่งนะครับก็คือมีความยืดหยุ่นและมีความแข็งแรงนะครับผมความยืดหยุ่นเนี่ยนะครับก็เหมือนกับไนลอนนะครับที่สามารถงอได้นะครับและไม่ขาดออกจากกันได้อย่างง่ายนะครับผมและอย่างที่สองนะครับก็คือมีน้ำหนักที่เบามากๆเลยทีเดียวนะครับทั้งนี้นะครับยังคงคุณสมบัติในการป้องกันรอยขีดข่วนนะครับแล้วก็ป้องกันการแตกหักขณะที่มันตกลงจากพื้นนะครับผมและอย่างที่บอกไปนะครับว่า AVEO เนี่ยนะครับให้ความใส่ใจกับการปรับให้เข้ารูปหน้าของแต่ละคนอย่างมากนะครับ AVEO จึงออกแบบให้ขาแว่นเนี่ยนะครับสามารถ ปรับโค้งงอได้นะครับตามที่เราต้องการนะครับเพื่อให้เข้ากับรูปหน้าที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับ ตัวที่บริเวณดั้งเนี่ยนะครับก็สามารถปรับให้มันงอเข้างอออก เพื่อปรับระยะใกล้ไกลของตัวเลนส์ให้ห่างออกจากตาได้ ขนตาจะได้ไม่ชนกับเลนส์นะครับผม ซึ่งอันนี้เป็นลักษณะเฉพาะนะครับ ของเทคโนโลยีที่เรียกว่า ไอ เอ เอส นะครับผม หรือ Infinite Adjustable System นะครับ และมาดูในส่วนของการ unbox กันบ้างนะครับสำหรับกล่องของ AVEO นะครับก็จะมีลักษณะเป็นสีม่วงนะครับทำจากกระดาษแข็งนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ พร้อมกับโลโก้รูปตานะครับที่บริเวณนี้นะครับ ซึ่งเป็นอักษร hieroglyphy จากอียิปต์โบราณนะครับผม และด้านหลังที่บริเวณนี้นะครับ จะเขียนคำว่า handmade in Italy by craftsmen นะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าแว่นตัวนี้เนี่ยนะครับได้รับการผลิตนะครับโดยมือนะครับ จากผู้เชี่ยวชาญนะครับที่อิตาลีเลยทีเดียวนะครับผม อันนี้เป็นการแสดงให้เห็นว่าเขาใส่ใจกับการทำแว่นเนี่ยมากขนาดไหนนะครับผม มาในส่วนของการเปิดกล่องกันบ้างนะครับปึ๊บนี่เปิดกล่องมาเราก็จะเห็นโลโก้ AVEO ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวอักษรสี่ สี่ตัวเนี่ยนะครับ ตัว A ตัว V ตัว E และตัว O เนี่ยนะครับ ถ้าจับมันยำรวมกันแล้วเนี่ยครับ เราจะได้ตัวนี้โลโก้ตัวนี้นะครับผมที่เห็นอยู่นี่นะครับ เอาละครับ เปิดมาดูในกล่องกันบ้างนะครับ ในกล่องเนี่ยนะครับ ก็จะพบสิ่งแรกนะครับ ก็คือแว่นตานะครับผม และถุงแว่นนะครับผม ผมวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็จะมีอึ๊บนี่นะ มีคู่มือนะครับผม แล้วก็จะมีสติกเกอร์อยู่ข้างในนี้นะครับ สติกเกอร์อยู่ข้างในนี้นะครับผม เอาละครับ มาดูในส่วนของแว่นตากันดีกว่านะครับ ซึ่งถุงแว่นเนี่ยนะครับ นอกจากจะเป็นถุงแว่นแล้วเนี่ยนะครับ ยังเป็นผ้าเช็ดแว่นด้วยอีกด้วยนะครับผม นะครับ นี่อ่าออกมาแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ในส่วนของแว่นตัวนี้นะครับ จะมีสีที่เรียกว่า white นะครับ หรือสีขาวนั่นแหละนะครับ หรือจะเรียก bianco ก็ได้นะครับ ถ้าอยากจะเป็นอิตาเลียนนะครับ เอาละครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับแว่นตา AVEO IRIDE ตัวนี้ที่ออกแบบมาเพื่อทุกคนนะครับผม สำหรับท่านใดก็ตามนะครับที่สนใจนะครับ ราคาของแว่นตา AVEO นะครับ เริ่มต้นที่ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ และสามารถหาซื้อได้ที่เว็บไซต์ alta ยี่สิบสี่ ดอท คอม หรือ alta ยี่สิบสี่ Store แห่งนี้นะครับ ซึ่งอยู่ระหว่างซอยลาดกระบัง ห้าสิบ สามสิบหก และ สามสิบแปด นะครับ ถ้าเกิดท่านใดก็ตามที่ถูกใจคอนเทนต์ดีๆ อย่างนี้จากทาง Alta ยี่สิบสี่ Channel เนี่ยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด subscribe นะครับที่บริเวณทางด้านล่างนี้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับติดตามคอนเทนต์ดีๆของเราเนี่ยนะครับผ่านทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ Instagram นะครับ แล้วก็เว็บไซต์ของเรา alta ยี่สิบสี่ ดอท คอม ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ